อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อเราอยู่ที่บ้านเป็นบ้านเดี่ยวนะคะแล้วก็ตรงข้ามบ้านเราอะค่ะ เขาเสียชีวิตไปดังนั้นเขาก็ปล่อยบ้านนี้ให้เป็นบ้านร้างไป
ครับ
เราซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามอะค่ะจะมีผลดีหรือผลเสียยังไงอะคะต้องแก้ไขยังไงไหมคะ
อืม ถ้าถ้า พอบ้านมันร้างนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอิ่มอะ
ค่ะ
แต่บ้านที่เราอยู่เนี่ยมันต้องการ ต้องการเอียงก็คือหยางหยินกับหยาง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านเราอยู่ต้องการต้องการหยาง ฉะนั้น ดีที่สุด ก็คือ เมื่อเป็นบ้านร้างแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่ตรง ข้างบ้านเนี่ย ให้ให้มี ให้มีโคมไฟให้มีไฟ
ค่ะ
สองดวง ไปติดไว้หน้าบ้านเรา
อืม
ให้เป็นให้ ให้
สว่าง
ให้ให้ให้สว่าง
ค่ะ
นะก็จะไป กบไอ้ตัวบ้านร้าง ที่ที่ที่เป็นหินอ่ะที่เป็นอิน
ค่ะ
อินก็คือมืดละ
ค่ะ
ครับ เอียงก็คือสว่าง
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น พอเราติดตามบ้านเป็นสว่าง มันก็จะไปกบเกลื่อนไอ้บ้านที่ล้างตรงนั้นเนี่ย ไม่มืดสนิท
อืม
อ่าก็จะช่วยเราได้
อืมติดสองมุมเลยนะคะขวาซ้าย
อ่าก็คือสองดวง
ค่ะ สามารถติดได้เลยไหมคะอาจารย์
แต่ถ้าต้องมีการเจาะขุดงัดแงะเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ควรจะดูฤกษ์
ค่ะ
แต่ถ้าติดตั้งโดยไม่ต้องไปเจาะขุดงัดแงะก็ไม่ต้องดูฤกษ์
ค่ะ
ครับ
เอ่อแล้วถ้าเราค่ะ
เช่นเอาไปแฝน ดึงสายแล้วไปแฝน
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องมีดู
อืม
ไม่ต้องมีฤกษ์
ค่ะแล้วจำเป็นต้องเป็นสีแดงหรือสีอะไรไหมคะ
ไม่จำเป็น
สีอะไรก็ได้
ขอให้มันสว่างก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องมีไม่ต้องเกี่ยวกับสี
ค่ะ
ครับ
อืม ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ